มาค่ะเดี๋ยวเราจะมาสุ่ม skin ใหม่ skin ลูกคุณหนูเลอค่านะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยแสงจันทร์แล้วก็ราชินีน้ำแข็ง เอ่อแบบนี้เลยแบบแบบนี้เลยนะคะ แบบเนี้ยแบบ จอค้างๆแบบเนี้ยโอเคไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนเราสุ่มได้ก็แล้วกันเนาะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ช่อง Catshalbet ด้วยนิดนึงนะคะ ช่วย boost ดวงกันหน่อย เริ่มกันเลยค่ะสิบโลเอ้ยไม่ใช่สิบโลห้าโลแรก จะเป็นยังไง ตาชมพูอันนี้คือมอมนะคะ ถ้าเป็นตาชมพูแบบนี้คือไม่ออกนะคะ แต่ฉันพูดเลยนะว่าถ้ามันเป็นตาสีน้ำตาลเนี่ย คือมันมีโอกาสออก แต่เนี้ยคือการันตี เพราะฉะนั้น จะเป็นอย่างไร จะได้เลยไหม ถ้าได้เลยฉันขอกรีดนิดนึง เพื่อ boost energy แล้วก็ไอตู้ skin อันเนี้ยมันมีสองตัว คือเขามีการปรับแล้วนะคะ ออกไหมโอ้ยไม่ออก คือเขาอะมีการปรับแล้วนะคะว่าถ้าได้ Legendary มาหนึ่งตัวจากในตู้เนี่ย จะไม่มีโอกาสออกซ้ำตัวเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องราวที่ดีมาก เราก็ไม่จำเป็นต้องแบบ หัวร้อนนะคะ กับการสุ่มได้ตัวละครซ้ำๆเนาะ อัตราชมพูเนี่ยคือมอม นะคะ ก็กดข้ามไปเลย อ่ะ ไม่รู้กี่สุ่มแล้วนะคะ กดไปกี่รอบแล้วไม่แน่ใจ ไหนดูเซ เนี่ยเนี่ยยังไงได้ไหมเอิม หรือว่าฉันเข้าใจผิดอ่ะ ฉันรู้สึกว่าตาน้ำตาลมีโอกาสได้ไม่ใช่หรอ ไม่มีหรอ สงสัยฉันเข้าใจผิดนะคะ ไม่ใช่หรอ เดี๋ยวขอลองดูก่อน ทฤษฎีฉันคือผิดพลาดไปหรือเปล่า แต่ตาชมพูเนี่ยคือมอมตลอดเลยนะ อะลองดูลองดู ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจ กดไปอีกนะคะ แต่เหมือนจำได้ว่าตาสีน้ำตาลเนี่ย เคยกางปีก อันเนี้ยไม่ไม่กางแน่นอน จบใกล้แล้วนะคะใกล้จะขึ้นขั้นแรกแล้วนะคะ ไหนดูซิ ตาสีอะไรเอ่ย โอ้ยอย่าชมพูเยอะ ชมพูเยอะเกิน แล้วมอมมาก skin เข้าขั้นหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้อะ ขั้นหนึ่งหรือขั้นสอง ไม่แน่ใจ นะคะ หัวตาชมพูอีกแล้ว คือไม่ออกเลย หรือว่าเราจะเกลือ อ๋อมันเป็นขั้นสองเราจะไปขั้นสามนะคะไหนลองทายพิสูจน์สิ ตาสีน้ำตาลเนี่ยโอ้ย ชมพูตลอดเลย คือชมพูเนี่ยไม่ออกเลยเห็นปะ เอาลองทาพิสูจน์ ถ้าตาสีน้ำตาลคือชีจะมีโอกาสกางปีก นะคะ โอ้ยแต่ชมพูตลอด เดี๋ยวนะ คือมันเกินไปหรือเปล่าคะ เกินไปมากๆเลย ฉันไม่โอเค โอ้โหชมพูอีกละ จบ คือเราจะได้พิสูจน์ตอนไหน ว่า เออ นี่นี่นี่การันตีละ คือเราจะได้พิสูจน์ตอนไหนว่าตาสีน้ำตาลคือ มันก็กางปีกนะ หรือมันก็มีโอกาสได้นะ ซึ่ง ไม่น่าได้พิสูจน์อะ รอบนี้คือเพิ่งจะกางปีกสองรอบนะคลิปนี้แล้วก็ไม่มาเลย เป็น epic มอมมาก อะลองพิสูจน์ลองพิสูจน์ มันมีตั้งสองตัวเนี่ยคือรีบๆออกสักตัวหนึ่งไม่ได้หรือไงคะ ประเด็นคือมันมีตั้งสองตัวเนี่ยแล้วคือมันเกลือตลอดเนี่ยคือมันไม่โอเคปะคือเราต้องการให้มันออกเร็วๆเพราะมันมีสองตัว โอ๊ยชมพูอีกแล้ว ตลอด ชมพูตลอด คือฉันเกลียดตาชมพูมาก ถ้าในตู้สุ่มสกินเนี่ย เนี่ยชมพูตลอดเลย มอม คือไม่ออกเลย ขั้นที่สามแล้วนะคะ ยังไง สัก skin ก็ไม่ออกเลยเหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไงก็คือชีจะไม่แบบตาสีน้ำตาลเลยไงชีจะกลางเลยแต่แบบ ข้างหน้าร้านน่ะมันจะดูมอมมอมเออ ออกปะโอ๊ย โอ๊ยนอยอ่ะ ไม่เอานะไม่อยากใช้ลูกบาศก์หมด ก็คือชีจะมากลางเลยไง เออแต่ว่าถ้าถ้าเป็นตาชมพูกับน้ำตาลนะก็คือมอม ได้ข้อสรุปแล้วว่ามอม เดี๋ยวแต่ถ้าเป็นชุดอะไรแบบเนี้ย ก็มีโอกาสแหละ คือมีโอกาสกลางปีกหมด แต่รู้สึกว่าจะชมพูเยอะเป็นพิเศษนะคะ โอเค เนี่ยอย่างเงี้ยก็มีโอกาส แต่ก็ไม่มากโอกาสชมพูเยอะกว่า ใช่ไหมถูก คือ พูดอะไรถูกไปหมด งั้นถ้าฉันพูดว่ารอบนี้ได้สองตัวเลยล่ะ ทั้งแสงจันทร์ทั้งราชินี ถ้าฉันพูดแบบนี้ล่ะจะถูกไหม ถูกเลยไหม เออไม่ถูกจบอย่างนี้แล้วไม่ถูก นะคะ โอ้ยจะขั้นสี่แล้ว เนี่ยเนี่ยชุดมอมมอมอย่างเงี้ยคือมีโอกาสเป็นตาน้ำตาลกับกลางปีกไปเลย อ่าแล้วก็ชมพูด้วยจบ อย่างตาชมพูอยู่เลย ตาชมพูอยู่อย่างนั้น ขั้นที่สี่แล้วโอ้ my god ไม่ออกสักทีสกินความสวย โอ้ยตาชมพูอีกแล้ว คือจะเลือกชมพูกี่โมงก็คือได้ข้อสรุปว่าตาสีน้ำตาลคือชุดมอมที่สุดนะคะแล้วก็ชมพูคือจะมีแบบติด skin rare เข้ามานิดนึง แต่ว่าถ้าหน้าร้านมอมมอมอย่างเงี้ยมีโอกาสกางปีก กางไหม เอออะถ้าตาชมพูเนี่ยมีโอกาสเป็น skin แบบสีทองแบบนี้ซึ่งก็มอมอยู่ดี นะคะ แล้วไม่ออกเลย สุ่มมานานมากนะคะคือยังไม่ออกเลย โอ้ยทำไมตาชมพูเยอะมากเลยอ่ะ ขออนุญาตเวน คือจะหมดแล้วจะหมดแล้วเท่ากับเหลือหนึ่งแสนแต่นั่นแหละก็จะหมดแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้คือสุ่มไปจะห้าหมื่นแล้วนะลูกบาศก์จะห้าหมื่นแล้วนะเมื่อกี้ เพราะตอนเริ่มคือมันมีแสนห้าหมื่น นี่จะกินไปห้าหมื่นแล้วนะ แล้วคือไม่คิดจะกางปีกโชว์เขาหน่อยเลยโอ๊ยตาชมพูอยู่อย่างนั้น คือฉันนับครั้งได้เลยว่ามันกางปีกกี่รอบเนี่ย เนี่ยรอบที่สาม ออกเถอะ นี่คือรอบที่สาม คือนับได้เลยขอเธอค่ะสองอันไปเลยปึ้ง อ๋อสองอันจริงนะแต่เป็น epic จบ อ๋อขั้นห้าแล้ว แล้วลูกบาศก์ฉันจะหมดเนี่ย เออเออเออกลาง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  เห็นปะหน้าร้านชุดมอมมอมแต่ก็มีโอกาสกลางนะคะ ก็คือชีจะไม่ตาน้ำตาลเออฉันเข้าใจผิด คือหน้าร้านจะเป็นชุดมอม อ๋อเราก็ไม่ออกอีก อะไรเนี่ย จะหมดแล้วนะห้าหมื่นอะเงินรางวัลห้าหมื่นอุมาก เริ่มเริ่มละเริ่มกลับมาชมพูละ ตาเริ่มกลับมาชมพูละ โอเคกลางปีก โอ้ย ขอโทษ สาธุ ชุบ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  สองอันไปเลยจบจบ สองอันไปเลยปึ้ง โอ้ยยัง epic อยู่เอก โอ้ my god โอ้ my god เออกลาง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 หลังๆเริ่มกลางบ่อย เออกลางเป็น legend ได้ปะ โอ้ my god โอ้ my god ขอได้ไหม ขอได้ไหมอ๋อไม่ก็ มาแล้วค่ะหนึ่งอัน ดู cutscene ก่อน อันนี้คืออะไรอ่ะ แบบนี้คือ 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 ราชินีน้ำแข็ง โอ้ my god นะคะ ชื่อยาวมากเลยเหมันสุดท้ายแห่งจุดจบของโชคชะตา โอ้ my god มาแล้วหนึ่งตัว โอ้ยสวยมาก นะคะนะคะ ลูกคุณหนูมาก แล้วประเด็นคือมัน reset ใหม่ โอเค คือเล่นแบบ reset ใหม่เลย เพราะว่าตัวนี้ได้ไปแล้วก็ reset ไปเลย คือขายแรงเลย โอ้ my god แล้วฉันจะเสียเท่าไหร่เนี่ย ตัวแรกเกือบห้าหมื่น นะคะ ตัวที่สองอะ แต่คืออันนี้จะไม่มีโอกาสที่จะแบบไปได้ราชินีน้ำแข็งแล้วนะ เพราะว่าเขาแบบเขากันไว้ให้แล้ว มันคืออัปเดตแบบใหม่นะคะ อย่างน้อยก็ ก็ดีกว่าเมื่อก่อนอะ ก็ลองดูค่ะ เนี่ยคือหน้าร้านมอมมอมเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นแบบกลางปีก ไหน ไม่กลาง จบ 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 เนี่ยมอมมอมเนี่ยกลางได้เลย กลางได้เลย ยังไง ก็ยัง ยังที่จะไม่ เออจะแล้วไหม อ่ะ เริ่มเลิศขึ้น ชุดเริ่มเลิศขึ้น จะกลางยัง เออ ขอเลยได้ปะ นะคะ อย่าเม็ดเยอะ แสงจันทร์ ห้าเม็ดเยอะนะคะ ขอร้องค่ะ เอาเม็ด เม็ดเยอะ อ่ะไปต่อ โอ้โห จุกจกจุกจก กลางอยู่เด้อ แต่ลูกบาศก์เนี่ยจุกจก ตัดเย็บชิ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 บ กินจุกเลย โอ้ยไม่ออก มันจะออกตอนไหนเนี่ยคือมันแบบ ลูกบาศก์ฉันต่ำกว่าแสนแล้ว แต่รอบนี้คือกลางปีอ๋อไม่ก็ แต่ลูกบาศก์ฉันคือต่ำกว่าแสนแล้ว ไม่นะ ชิบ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  อย่านะ อย่าลดเยอะไปกว่านี้ โอ้ย ยังจะเป็น epic โย มอมมอมแมมแมม กลางไหมรอบนี้ กลางไหม ตาดำเชียว โอเค เกลือหนักกว่าเดิมอีกนะคะ โอเค โอเค รอบนี้คือกลางปีก แล้วที่บ้านฉันนะคะ ไม่รู้ว่า เออ ประกาศอะไรนะคะ คือไม่รู้จะเข้าไมค์หรือเปล่าเนาะ เออ ประกาศตามลำโพงหมู่บ้านเวอร์ ถ้ามีเสียงอะไรเข้าไมค์ก็ ขอประทานอภัยนะคะ ออกเลยไหมไม่ออก เริ่มจะหน่อยละ เริ่มจะหน่อยละ เก้าหมื่น กำลังจะหมดไป กำลังจะเป็นแปดหมื่นละ เริ่มจะหน่อย เฮ้ยคือไม่ออกสักที ขอเร็วๆได้ป่ะแบบให้คนเขาอึ้งอ่ะ เอางี้นะ ข้ามเลย อึ้ง เออ อึ้ง คนดูไม่อึ้ง กูเนี่ยอึ้ง ข้ามเลยปึ้ง อึ้ง อึ้งเลย คือมาเป็นแบบเป็นแฝดเลย อึ้ง ข้ามเลยปึ้ง อึ้ง ยังไม่ออกเลย ขั้นสามแล้วนะคะ หรือว่าเราจะรอลุ้น รอลุ้นดีกว่า กลาง โอ้ยไม่กลางอีกแล้ว รอลุ้นดีกว่า รอลุ้นดีกว่า ให้มันตื่นเต้นนิดนึง เออ นี่แหละ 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 แบบนี้แหละ ยังไงคะ ยังไงคะ ขอเลย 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 ชึบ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  มาเถอะแสงจันทร์ โอ้ย มอมมาก มอมแมม เออ นี่ แต่ก็ดีกลางปีกบ่อยๆค่ะ แต่แบบ เอาเลยได้ไหม Legendary มาเลย ชึบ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  ขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะ โอ๊ย แล้วทำไมมันชอบมาเป็นแฝดกันมากเลยเนี่ย สกินออมๆเนี่ย อันนี้คือมาแบบ มาเยาะเย้ยฉันปะ ฉันเห็นหลายรอบแล้ว สกินแบบออมๆเนี่ยชอบมาเป็นแฝดคู่กัน งง แฝดสยาม แล้วคือไม่ออกเลย กลางปีก Legendary เท่านั้น กลางปีก ตาชมพูอีกแล้ว มันกินลูกบาศก์ฉันไปเท่าไหร่ละ เจ็ดหมื่นเก้าแล้วหรอ โอ้ my god ยังไง รอบนี้ คือตอนแรกฉันมีหมื่นห้า คือจะหมดเลยเหรอ ไม่เอานะ ไม่ใช่หมื่นห้าจะมีแสนห้าพูดผิด ได้ปะปึ้ง ยังไม่ได้เลย แล้วคือนางฟ้าทะเลเนี่ย มาช่ำเออเออเออกลางปีกมีอยู่แสนห้าจะหมดเลยเหรอ ไม่เอานะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี skin เซตใหม่ตอนอัปเดตรอบถัดไปกะเป็น skin แบบลูกคุณหนูเลย ปึ้ง โอ้ยไม่ออกอีก มอมมาก จะขั้นห้าแล้ว พอๆกับอี ไอ้นี่เลยราชีน้ำแข็งเลย ราชีน้ำแข็งได้ตอนขั้นห้า อีตัวนี้ได้ตอนขั้นไหน เพราะคือจะหมดจริงๆนะลูกบาศก์เนี่ย คือมันจะไม่พอสุ่มไอ้นี่นะตู้ถัดไปเนี่ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะข้ามดิ ปึ้ง อย่าบอกนะ โอ้โหลูกบาศก์ที่ฉันเก็บมาอึ้ง อึ้ง ตาดำอึ้ง ไม่พอจริงหรอ แล้วคือดูเนี่ย กดทีนึงแล้วกันให้มันขึ้น ขั้นห้า อ่ะได้ละ ขั้นห้าจะออกไหม ลูกบาศก์ฉันจะหมดจริงๆนะเนี่ย มอมก่อน ตาดำปี่เลยรอบนี้ แล้วรอบนี้ล่ะ ขั้นห้าคือแรงมากแล้วประเด็นคือมันสองตัวไง เออกลางปีกสักที ฉันว่าอันเนี้ยใช่ อันเนี้ยแหละอันเนี้ยแหละ แล้วหมาที่บ้านฉันหอนคืออะไรไปเลย <laughs> ไม่รู้เข้าใหม่หรือเปล่านะ โอ้โหแล้วคือไม่ได้อีกละ หน่อยอะ จะขั้นหกแล้วนะ อ๋อแม่ก็ คือลูกบาศก์ที่ฉันเก็บมาตั้งนานคือจะหมดเลยเหรอ เออกลางปีกซะ สักทีเถอะ ข้ามเลยแล้วกันปึ้ง โอ้ยก็ยังได้อีปีกอยู่ อันนี้แม่งถึงขั้นหกปะเนี่ยเฮ้ยลูกบาศก์ฉันจะหมดจริงๆมันจะไม่พอใช้ รอบนี้ล่ะ ฉันว่ารอบนี้แหละรอบนี้แหละ ชุบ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  ขอร้องล่ะ ได้โปรด ปึ้ง ยังไม่มาเอก ข้ามละ จบมอม มอมเชียว โอ้ my god ลูกบาศก์จะเหลือหกหมื่นจะห้าหมื่นคือใช้เป็นแสนเลยเหรอ เลยเหรอ คือ พันหกแล้ว อีแสงจันทร์เม็ดมาก เอางี้ แล้วตายังชมพูอยู่เลย เม็ด เนี่ยแล้วคือชีมาเป็นแฝดอีกแล้ว สกินออมๆเนี่ย เม็ดมาก ใช้ลูกบาศก์เป็นแสน อีดอกตาชมพู ฉันเกลียดสีชมพู เฮ้ยไม่มาอีกหรอ เออ รอบนี้แหละ คือถ้าไม่มานะ ฉันจะกรีด ปึ้ง ตาชมพูอีกละ ลูกบาศก์ฉันจะหมด ฉันไม่ยอมกดค้าแม่งเลย เออนี่ โอ้ยใช้ไปแสนหนึ่งแบบเต็มๆเลยอ่ะ หน่อยปะ ลูกบาศก์ฉันใช้ไปแสนหนึ่ง โอ้ my god นางแสงจันทร์ ฝันสุดท้ายแห่งการ อวสานโห ชื่อแบบ เบียวเกินคุณน้อง แต่ก็ชุดก็สวยจริงนะคือชุดก็ คือก็ลดจริงอ่ะโอ้ต้องให้นะ คือแสงจันทร์เนี่ยถ้าคุกกี้รันคิงดอมเนี่ยต้องร่างนี้จริงๆอ่ะราชินีของเรานะคะ
ก็ต้องเยือกเย็นลง
ต้องเป็นชุดนี้เท่านั้น ลูกคุณหนูนะเอาดีๆ คือสวยมากลูกคุณหนูมาเทียบ คือมันก็จะแบบมีการถอดมาจากล่างต้นชีแหละชุดเชิ้ตอะไรเงี้ยแล้วก็มีการแบบปรับเครื่องนู่นนั่นนี่แหละแต่ฉันให้นะเพราะว่ามันเลิศ เนี่ยเครื่องหัวแล้วก็เปลี่ยนแล้วชีแลดูเอวเล็กลงอ่ะแบบ สูงขึ้นดูสูงขึ้นแล้วก็เอวเล็กลง แบบเจียเฟยนะคะ แล้วก็แสงจันทร์ก
แสงจันทร์ที่ส่องสว่างสู่ความนิรันดร์
็ แน่นอนชุดนี้ เลิศเลิศ อ่ะเทียบเทียบ ชุดนี้คือเลิศสุด อันนี้คือมอมใช้มานานมอม อันนี้คือเลิศจริงต้องให้รีวิวเอฟเฟกต์นะคะ
เพื่อแสดงความฝันครั้งสุดท้ายให้เหล่าดวงดาวดูสิ
นี่ เออแต่เสียงแสงจันทร์อ่ะฉันชอบมากเลยนะ เพราะว่ามันแบบ มันดูเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วแบบมันดูแบบ เคร่งขรึมขึ้นอ่ะ เดี๋ยวฉันลองใส่ชีเข้าไปใหม่
ยังฝันถึงเรื่องใหม่ๆอยู่หรือเปล่า
เนี่ยคือมันดูแบบ เหมือนจะหลับอะ
จะไม่เสียใจภายหลังใช่ไหม
แต่ว่าเสียงราชินีเนี่ยฉันรู้สึกว่า อาจจะดูแปลกๆไปนิดนึงส่วนตัวนะ ไม่รู้สิ แต่คือเสียงเสียงพากย์เปลี่ยนนะ ถือว่ามีการลงทุนนะคะ ไม่ใช่ว่าตลกตลกมา test เอฟเฟกต์กันนะคะ อ่าดูท่าตีชี ชีตีเป็นแบบ น้ำแข็งน้ำแข็งขาวๆแสงจันทร์อะไหนดูซิ ขาวดำเลย
จงต้อนรับเหมันสุดท้าย
นี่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  เออเออเสียงดูแบบ เยือกเย็น ราชินีอะแสงจันทร์บ้าง
หลับไหลไปชั่วนิรันดร์
แต่ฉันชอบเสียงแสงจันทร์นะ ดูเข้มมากเลยอะเอฟเฟกต์ก็เป็นขาวดำแบบลูกคุณหนู ก็ตามธีมเชียร์
ต้อนรับเหมันสุดท้าย
เหมันสุดท้าย ตามธีมชีเลยอะคือเป็นธีมขาวดำอะคือรส
จงหลับไหลไปชั่วนิรันดร์
Oh my god Oh my god ลูกคุณหนูมาก นี่เอาอีกรอบหนึ่ง
ต้อนรับเหมันสุดท้าย
ชอบมาก ถือว่าถูกใจ ตอนที่ชีแบบจบนี่คือดาวชีเป็นขาวดำแล้วนะ แล้วก็แบบ แอบยิ้มแบบ ยิ้มแบบไม่ได้แบบตาสดใสขนาดนั้นนะ มีความแบบเป็นตาง่วงๆนิดนึง ราชินีชีก็มีความแบบเชิดเชิดขึ้นนะคะ ก็เลยดูเลิศนะชอบ แนะนำว่าควรสุ่มนะคะ สกินแสงจันทร์กับราชินีน้ำแข็งเนี่ย มันได้อะไรมา คือถ้าสุ่มเนี่ยจะได้เอฟเฟกต์เพิ่มพลังโจมตีคุกกี้ สิบห้า หน่วย แล้วก็เพิ่ม buff คุกกี้ทุกตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือควรแหละควรสุ่ม เพราะว่าไม่มี buff แบบ buff ถาวรอะนะคะ ก็เอาเป็นว่า skin ประมาณนี้เลยนะคะแนะนำว่าควรสุ่มนะ
แต่กาลเวลาได้ ก็ไม่ต่างอะไรกับความเป็นนิรันดร์
แต่ว่าถ้าสุ่มไม่ได้จริงๆก็เชิด เพราะว่าฉันใช้ลูกบาศก์หนึ่งแสนในการสุ่มหาชีเลยอะคือแรงมากจริงๆนะคะ เอาเป็นว่า
ดวงดาวเป็นครั้งสุดท้าย
คลิปนี้ถ้าใครกดไลค์ขอให้สุ่มแสงจันทร์กับราชินีออกมาเลยนะคะ กดแค่รอบเดียวออกมาเลยจบๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละค่ะ บาย